โอ้ยพี่แคทได้ยินบ่ แคทลูกเขยอยากทำอะไรอ่ะ ป้าน้ำหวานกินเองเหรอ
มันอย่างน้ออันนี้คือมาเป็นตาแซ่บแต่เจ้าเบิ่งนู้นน่ะ สีเขียวๆขาวๆอันนี้ก็หอม
ฝรั่งเขามีแล้วเขาจะไม่ออกเหมือนเรานะ
สวัสดีจ้ามาพบมาพ้อกับแม่เอ็มม่าอีกแล้วได้จ้ามื้อนี้ก่อนที่จะไปธุระข้างนอกก็จะทำ ซูชิด้วยจ้ะ เพราะว่าลูกชายพี่เอสน่ะอยากกินซูชิ3-4มื้อแล้ว เมื่อวานก็จะทำซูชิแต่ว่าผัดได้เฮ็ดพาสต้าเนาะมื้อนี้ก็เลยสิเฮ็ดให้เพิ่นจากก่อนที่แม่เอ็มม่าจะไปทำธุระข้างนอกเนาะก็ต้องเฮ็ดหน้าที่แม่จ้ะบางวันถ้าแม่เอ็มม่าจะไปธุระข้างนอกก็ไม่ได้ทำหน้าที่แม่ก็มีด้วยเหรอจ้ะลูกเฮ็ดเอา นี่ข้าวของเรา
นี่แหละจ้าซูชิ ก็จะจี่ปลาแซลมอนก่อนแล้วก็จะมี แซลมอนสดน้ำเด้อเนี่ย ส่วนอันนี้ข้าวซูชิเป็นข้าวเจ้าธรรมดา สุกแล้วมาโอ้ยสุกแล้วล่ะพี่น้อง เนี่ยโอ้โหสีสวยมากสุกแล้วสุกแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่ คนเข้ากันจ้ะอันนี้ทูน่า ทูน่าในน้ำมัน บอกว่าใส่บ่มีในน้ำเกลือพี่ออยก็เลยซื้อมาในน้ำมัน แล้วก็จะเป็น ซอสเป็นอะไรนะจ๊ะพี่น้องจะทำไส้ซูชิ มายองเนสแน่เกลือแน่น้ำตาลแน่น้ำมะนาวเนาะ
โอ้ย เอาทางเลื่อมๆนี่แหละนะลงมือก็จุ่มมันนี่ก่อนนะจ๊ะได้เวลาห่อแล้วโอ้ย ใช้มือนี่แหละใส่ถุงมือบถนัด มือนี่จะล้างไม่ล้างก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่าเราทำกินเองเนาะจ้ะ <laughs> ใช่ไหมคะ ทีนี้แล้วก็ จะใส่ไส้นะจ๊ะโอ้ยตรงนี้ก่อนหน่อยนึง
ใส่ไส้อันนี้กา โอ้ยลืมพี่น้องลืมงาลืมคั่วงาไหม อันนี้ก็จะใส่นี่แหละ ใส่ ปลาทูน่านะ เอาน้ำออกไม่หมดเนาะมันก็เลยเปียกๆน้อยนึง น้ำอยู่ในปลาทูน่าออกบ่เบิดจ้ะ กลัวข้าวมันจะแบบ ไม่จับกันเป็นก้อนข้าวมันจะแฉะแล้วมันจะม้วนไม่ได้หรือม้วนได้แต่หั่นไม่ได้นะแม่ บักม่วงจ้ะ ใส่บักม่วงน้ำ แล้วก็อะโวคาโดเด้อ แล้วก็ม้วนม้วนม้วน ทำม้วนไม่เก่งไม่สวยแล้วจ้ะ ก็คือพอทำให้ลูกให้ผัวกินได้อย่างที่เคยบอกนั่นแหละ ต้องเอาพลาสติกมาห่อ มันบ่เปื้อน เฮียไปเก็บก่อนเนอะ เสร็จแล้วจ้าอาจจะมีเปียดมีเปิดหน่อยนะจ๊ะ ก็บ่งามดอกแต่ว่า ก็พอทำให้อ้วนได้อยู่เวลากิน อันนี้ใส่แซลมอนสดๆจ้ะ ว่าจะเอาให้คุณสากินเนี่ยใส่แซลมอนสดแล้วก็ mango แล้วก็บักม่วงว่าบ่แม่นจะบักม่วง แล้วก็อะโวคาโด บอกให้ลูกหัวพี่น้องแล้วก็หมุนหมุนปั้นปั้นหมุนหมุนจ้ะ เนี่ยยังไม่เสร็จก็หมุนต่อจ้ะนี่ เสร็จแล้วเนี่ย เอาหมุนอีกอยู่เตะ ดูหัวท้ายน่ารับประทานไหมจ๊ะสีสวยไหม ได้สอง ก้อนโอ้ยสองแท่งหรือเปล่าเขาเรียกอะไรเนี่ยแล้วก็ คั่วงาก่อนลืมคั่วงาแล้วก็แกงหน่อไม้ดองจ้ะ ก็อย่างที่บอกแล้วก่อนจะไปทำธุระป่าปังเนาะ ต้องทำกับข้าวให้ลูก ให้ผัว ก่อน ซื้อกุ้งมาด้วยกุ้งต้มเรียบร้อยแล้วจ้ะ อันนี้เสร็จแล้วแม่มากก็หั่นจ้ะ หั่นก็หั่นครึ่งแล้วแต่เราชอบคำเล็กคำใหญ่เนาะจ้ะ มันหั่นกับไส้อัน ไส้น้ำที่เฮาโรยซูชิน่ะโรยข้าวซูชิน่ะแหละจ้ะพี่น้องลูบๆมีดน้ำส่วนมีดนี่แม่อาม่าจับมีดได้เล่มไหนก็หั่นเอาไส้เล่มนั้นหั่นได้จ้ะเด้อ บ่ได้ซีเรียสว่าเอามีดอย่างเนี้ยอันนี้ท่อนที่สองท่อนแรกเสร็จไปแล้วอันนี้หั่นท่อนที่สองจ้ะ ที่จริงไม่ได้หั่นเร็วขนาดนี้พอดีใช้พลังนินจาจ้ะ ใส่น้ำลูบๆมีดแล้วก็หั่น หั่นเสร็จแล้วมาดูนะจ๊ะว่าสวยงามไหม นี่จ้าสวยงามบอ แรกว่าจะไปให้คุณสากินพอดีอาเอ็ดมาอาเอ็ด ลูกชายคนโตเลิกงานมา บอกว่าอยากกินแม่มากก็เลยให้กินกินสองแท่งยาวๆเบิดเลย พี่น้องไอ้อาเอ็ดนั่น แล้วก็ส่วนอันนี้ออยไม่กินแซลมอนดิบเนาะแม่เอม่าก็ทอดนั่นแหละปลาแซลมอนที่แม่เอม่าจี่ใส่น้ำมันพืชหน่อยหนึ่งแล้วก็มะม่วงอะโวคาโดน้องออยก็ชอบอะโวคาโดมะม่วง หมุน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 เนาะจ้ะอาเอกก็ชอบมะม่วงแล้วก็อะโวคาโดจ้ะแต่จะชอบปลาแซลมอนทั้งดิบทั้งสุกแต่พี่ออยชอบแซลมอนสุกคุณแม่ก็จัดให้ไปจ้ะ อันนี้ก็จะเป็น ซอสที่แม่เอม่าทำเขาเรียกซอสหรืออะไรนะพวกมายองเนสพวกอย่างพี่น้องทีนี้น้ำมันมีหน่อยนึงเนาะน้ำมันมีหน่อยนึงแล้วมันใส่ข้าวแล้วมันปั้นบ่ค่อยได้นะแม่ก็เลยใส่เนื้อแซลมอนทอดหน่อยนึง แล้วก็ใส่งา คั่วไปด้วย ส่วนอันนี้แม่มาจะทำแบบอีกแบบหนึ่งแล้วจะโรยงาขาวงาดำ แล้วก็เอาเครื่องในเนาะสอดไส้ด้านนี้จ้ะจะมี มะม่วงแล้วก็สอดซอสนี่แหละ ทั้งทูน่าซอสทูน่านี่แหละพี่น้อง ซอสทูน่าหรือปลาทูน่าเห็ด ปลาทูน่าปรุงรสซะเนาะ แล้วก็จะใส่ปูอัดนะปูอัดนี่ออยไม่ชอบเด้อก็เลยใส่ให้ตาเอสจ้ะขอกัดหน่อยนะจ๊ะกินแบบครอบครัวเนาะไม่ต้องใช้มีดตัด <laughs> มันยาวก็ขอกัดหน่อย แล้วก็หมุนหมุนหมุน ทั้งทำทั้งรีบทั้งอยากไปอาบน้ำเลยพี่น้องเพราะว่าแม่มาต้องไปงาน ทำแล้วไม่ได้ชิมฝีมือตัวเองเลย อยากจะชิมอยู่แม่มาคือทำอะไรก็ได้นั่นแหละพี่น้อง แต่ว่าจะไม่ค่อยสวย รสชาติก็พอไปนาไปไร่ไปวัดไปวาให้ลูกให้ผัวกินได้เนาะจ๊ะเนาะนี่ประมาณนี้จ้ะปูอัดนี่ให้พี่เอส อันนี้แม่มาเปิดคลิปไว้แล้วก็ลืมนึกว่าตัวเองกดปิดแล้วมาเปิดไว้แล้วก็ลืมเลยไหม แจ็คพี่ออยมันเอา iPad พี่เอมม่ามาล้างมาเช็ดอะไรไม่รู้นี่ กล้องแม่ก็เลยจับไปเลยก็เลยไม่ตัดออกอ่ะ อันนี้ไว้ให้ลูกสาวโชว์ลูกสาวสวยนะจ๊ะเนาะ ใส่มาเช็ดหน้า iPad หน้า iPad พังจ้ะ เสร็จแล้วคุณแม่ก็ไม่รู้ตัวเนี่ยว่าเปิดกล้องไว้ นี่หั่นหั่นจ้ะ หัวท้ายมันก็จะไม่สวยเนี่ยเนาะขนาดที่ร้านทำหัวท้ายก็ยังไม่สวยเท่ากับหั่นออกนะแต่ไม่ได้ทิ้งนะจ๊ะก็หั่นเอาไว้กินนั่นแหละหัวท้ายเนี่ย เสร็จแล้วอันเนี้ย ให้คุณสาแบ่งให้คุณสากินด้วย นี่ไง อันนี้ก็หั่นเสร็จแล้วจ้ะได้สองตอน นี้เครื่องในเราก็จะประมาณนี้มีกุ้ง กุ้งก็ต้มไปแล้ว ซื้อแบบดิบมาแล้วก็ต้ม แกงไม่ดองก็ไม่ฟดไม่เดือดเลยนะ เอาให้คุณสาโหลหนึ่ง โอ้ยไม่ใช่โหลหนึ่งจ้ะ12 ชิ้น นะ ดิบปะดูอะไรแค่
Nei, jeg vet ikke hva han koster.
โอเค Nei, ikke sterk. Den bare sau.
Ja.
Nå dipper litt.
Ødela den.
อืม
Ødelegg smaken, tenker jeg.
หลังจากลูกผัวอิ่มหมดเลยเนาะทีนี้แม่เอม่าก็จะห่อไปเลยได้จ้ะเด้อม้วนม้วนม้วนไว้เลย ไว้กินพรุ่งนี้ เพราะว่าไม่อยากจะม้วนอีกพรุ่งนี้ม้วนวันนี้ให้เสร็จเลย แล้วก็อีกอย่างไม่แน่เผื่อรอบดึกพีเอสพี่ออยก็จะลุกมากินรอบดึกเนาะส่วนอันนี้พีเอสชอบจากจะเป็นกุ้งกุ้งที่ซื้อแบบสดแบบดิบมาในแช่แข็งแล้วเรามาต้มแล้วก็แซลมอนดิบแซลมอนดิบนี่ใส่เยอะใส่เยอะๆเลยเพราะว่ามันเหลือเยอะนะจ๊ะทีนี้ก็ม้วนม้วนอันนี้เอาไว้ให้พีเอสเลยจ้าเนี่ยม้วนม้วนไว้ให้ลูกชายคนโตนะเนี่ยไม่ต้องม้วนพิถีพิถันเอาแค่ว่าแน่นๆเนาะจ้ะพี่น้องแล้วก็หั่นได้ก็พอแล้ว เอาเอ็มม่าอย่าเอา music สิเอาไปใส่ละบัดนี้ เอาตะกี้คือบ่ไปฮะเอ็ดกินเบิดสองอันเลยออยเมื่อกี้นี่เอ็ดบอกว่าแม่บอกว่าสิกินก่อนหรือสิอาบน้ำเอ็ดบอกว่าอย่า spise litt อ่ะว่าซั่นแต่ว่าแม่หั่นให้สองอันเบิดเลย เออแม่ก็ว่าป๊าดแบบนี้
Jeg spør om det.
ห่อแล้วแล้วจ้ะ อันนี้ให้ของพี่เอส อันนี้พี่ออยจ้ะ เพราะว่าเขามากินมื้อกันเนาะบ่ได้หั่นเด้อเป็นก้อนเป็นก้อนเป็นแท่งไว้บัดนี้สิไปอาบน้ำไปได้อจ้ะ อาบน้ำแล้วก็จะเดินทางไปใส่นอกับเอมม่าคนสวยนี่ จากแม่เอมม่าอาบน้ำแต่งตัวมาแล้วก็มาบ้านไอ้แคทแต่แม่มะลิน้อย ก็เอาแกงหน่อไม้ดองมา อันนั้นคั่วกลิ้งของเจ้าภาพพ่อจ๋าแล้วก็ผลไม้ เพราะว่ามื้อนี้ยังไอ้แคทบอกว่านัดกันให้เด็กน้อยจับของขวัญกันนะจะให้แต่เด็กไม่ได้ให้ผู้ใหญ่ ในราคา250โครนนะจ๊ะเนาะที่เรียกไอ้น้องสานะที่ว่ามีลูกสองคนผู้ชายผู้หญิงก็ว่าจะมาพอดีติดโควิดว่าสั่นก็เลยบ่ได้มา ก็เลยมีแม่เอมม่ามาละกันไอ้น้องกุ้งมาโน่นทีหลังเขานัด4 โมงเย็นน้ำหวานก็มาหลังแม่เอมม่าส่วน แล้วก็ไอออนเดี๋ยวไอออนก็จะมาจะไอออนลูกแฝดก็จะมาหมากออนบ้วนซื่นมาลิน้อยก็ใส่กุจจีนะพี่จ้าพี่น้องเข็มขัดกุจจี อันนี้สาวระยองจะสวยมากไอเอสวยหุ่นดี ชุดก็สวยจ้ะคนเขาสวยเขาสูงเนาะใส่อะไรก็สวย อันนี้เอกำลังจะเสิร์ฟจ้ะตักหน่อไม้ดองแล้ว แกงหน่อไม้ส้ม รอ ตักจนแกงหน่อไม้ส้มเสร็จก็ยังไม่มีใครมา ตักไอ้แกงหน่อไม้ส้มจนเย็นพี่น้องเอ้ยกับว่ามีผู้ใดมา <laughs> เขาบอกว่าอันไทยไทม์นะจ๊ะเนาะเวลาคนไทยนัดกันเหมือนว่า ส่วนอันนี้นะก็จะเป็นของไอเอไอเอซื้อปูมาแล้วให้ไอแคทยำจ้ะ ยำปูม้า นี่ก็แกงหน่อไม้ดอง นี่ไอออนคุณแม่ลูกแฝดมาแล้วจ้าทำซูชิอร่อยมากๆเลย เนี่ยเขาก็มาแล้วก็ตกแต่งมาไม่ทันเวลาเนาะ มาแล้วก็เลยมาตกแต่งที่หน้างานเฮ็ดมาสองถาดพี่น้องถาดเนี่ยถาดใหญ่ๆสีดำถาดอบเนื้ออบอะไรในเตาอบนะจ๊ะแซ่บแห้งแห้ง แม่เอม่าก็ทำที่บ้านเลยนะซูชิ
โอ้ซูชิหลานว่าเห็นวันนั้นน้าออนทำด้วยนะลูกอันนี้น่ะ โอ้ยอย่าเฝ้าลูกเดี๋ยวสิได้กินอยู่ดอกกินจนห้าคนเลยมื้อนี้นะ <laughs> ปลาแซลมอนนะบ่ ชอบกินไข่ไม่ค่อยชอบชอบที่ข้างๆไข่อ่ะตรงกลางไข่อ่ะ อันนี้ก็ตกแต่งรอบนึงไปแล้ว อันนี้น้ำซอสราดข้างบนนี่พี่น้องนัวนัว <coughs> แล้วก็ ข้าวแม่ข้าวก็นัวนัวแซ่บแซ่บจริงๆเลยใครๆก็ว่าแซ่บอันนี้เพิ่มไข่แซลมอนด้วยจ้า เพิ่มไข่แซลมอนสดๆข้างบนเนี่ย ราดซอสเสร็จแล้วก็มาเพิ่มไข่แซลมอนสดๆจ้ากรึบๆดีขนาดไข่ก็ได้ โอ้ยขนาดดูตอนนี้ยังหิวเลยออนทำให้กินอีกหน่อยออน ถ้าออนเข้ามาดูทำให้กินหน่อยนะ อันนี้แม่มะลิก็จะโยกย้ายส่ายสะโพกนะจ๊ะ ไม่รู้เมาน้ำหรือเมาน้ำส้มหรือเมาอะไรก็ไม่รู้นะจ๊ะ ที่แม่มาทำซูชิที่บ้านนะก็ทำให้ลูกนะลูกชายอยากกิน แต่แม่มาไม่มีเวลาชิมเลยเพราะกะมานี่แหละกะมาก็ถึงจะมาชิมของไอออนเพราะไอออนว่าจะทำมาเนาะ พี่น้องสองถาดเต็มเต็ม คนไทยกินกันนี่จัดงานแต่ละทีเนี่ยฝรั่งยานเลยเพราะว่าคนไทยจัดเต็มเนาะ ฝรั่งเขาเจ้าบ่ค่อยได้เห็นอาหารอร่อยหรูหรา
Ja, så ønsker deg kan I kysse litt?
มาลีน้อยน่ารักพูดเก่งเนี่ยเขียนเอียงไม่เขียนแล้วก็ลบนะ ส่วนแม่เอม่าส่วนเอม่าก็อยากให้แม่
เออเดี๋ยวถ้ากินซูชิเดี๋ยวแม่มาบอกนะลูกนะ
ดู ตัวเองเล่นเปียโน อันนี้อาริสาจ้า
จ้าดูอยู่
ลูกสาวของแม่บังออน อันนี้ก็โชว์ชุดชนทั่วหูแอบถ่ายพี่ออยจ้ะ
No.
ลูก
It's on baby belly.
แกบอกว่า จัดการมันเป็นงานของเด็กเนาะแต่ผู้ใหญ่ก็ต้องมากับลูกอย่างเงี้ยให้ทำอาหารมาคนละอย่างจ้ะนะก็อย่างที่แม่เอม่าบอกถ้าใครใจทีก็ทำ2อย่าง3อย่างก็ได้จ้ะแต่แม่บางออนวันนี้จัดเต็มเลยได้ใจอ่อนนะซูชิ2ถาดเนี่ยอร่อยมากแม่มาตอนนั้นน้องออยก็กลับไปจ้ะ น้องออยกลับไปหน่อยนึง ก็เลยอัน ฝากไปให้พี่เอ็ดน้ำจากบ้านที่บ้านแม่ก็ทำแล้วล่ะแต่ไม่อร่อยเท่าของน้าออนนั่นหรอกฝากไปให้เอ็ดน้ำเอ็มมายังว่าถามว่าของใครอะไรก็อร่อยกว่ากันของแม่กับของน้าออนของน้าออนว่าซั่นลูกก็ว่า แม่มาก็บอกแล้วพอทำกินได้อยู่ อันนี้เดินตรวจตางานจ้ะเดินสาวระยองจ้ะ นี่ไงหมูปิ้งไอออนก็อร่อยอร่อยจ้ะพี่น้องเค็มหน่อยนึงแต่นอกนั้นนัวอร่อยแซ่บมาก จัดหาที่นั่งกัน ให้เหมาะสมนี่ไงลูกแฝดของไอออนนะ2คน อันนี้เจ้าภาพทำให้แม่ไอมาจากจักมันซื้ออย่างแม่ไอมา
ไปทำจมูกใหม่เดี๋ยวเราจะเอาบอกว่าเอาเหมือนตรงนี้
รู้แต่ว่าชอบแต่มันสดชื่นดี
อะไรมาเนาะ
แม่หนูไม่ดีหรือแม่หนูดี ผมรู้หมอยวะเนี่ย
มึงว่ากูมึงอะผมมึงหงอก
เอาแต่คนกีฬาแล้วญาติเขาได้เกิดเนาะ ได้เวลากินกันแล้วจ้ะพี่น้อง โต๊ะไม่พอคนก็มีคน แยกไปกินห้องครัวด้วยจ้ะ แยกกินห้องครัวก็มี ห้องรับแขกก็มี เนี่ย อันนี้คุณแม่คนสวยต่อไปจะ เด็กๆจะจับของขวัญกันแล้วเลยจ้าเพราะว่าจับของขวัญเร็วหน่อยเพราะว่าเอลี่นาต้องรีบกลับบ้าน
เนาะ
ใครก่อนใครก่อน
ใช้คืนนี่สิโอ้ ตอนเอาไปมันเลยใช้มัน
ใครอ่ะ ใครไม่ชอบอะไรเอามาให้ป้าเข็มหมดนะ
แล้วคนที่มารีจับได้คนนั้นจับต่ออย่างเงี้ย
เออใช่ไหม ใช่น้ำหวานใช่
วาเนสซ่าจับ
วรรณสาอยู่ไหนวรรณสา
นี่วาเนส
นี่ไงวรรณสาน่ะ
ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก เย้
เร่
เอ้
โอ้ได้กระเป๋าไปใส่ฟืนด้วย
เออ
หนูได้ยังลูกหนูลูกหนูแล้วเอลินาหนูลูกพ่อกำลังจะมารับลูก ได้อะไรนะคนสวยนี่ให้ป้าเข็มดูหน่อยลูกป้าเข็มดูหน่อย
Number 2.
2เหรอลูก เย้ ห่วยคือออกไปไว้ได้กระเป๋าแดงนั่น อันนี้
เอ้ ย อุ้ย มารีชอบอันนั้นมาหมารู้เลยนะ ค่ะเอาไปใส่ตู้เย็น
ชอบตัวพอป้าเข็มบอกว่าผู้ใดบ่ชอบยังไงเอามา
โอ้ยได้ของอลิสามนเดอร์ย่า
อะไรอีกเนี่ยยังมีอีกนะมาดูสิ
อลิสาได้อะไรเนาะอลิสา ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก เอ้าเอ็มม่าได้ของอลิสาอลิสาได้ของเอ็มม่า ใครอยู่เนี่ยแพทริกหรือใคร
เหลือป้าทีกับพี่ลิปาเหรอ เอาเหลือสองคนก็เปลี่ยนกัน
อืม
อ๋อโซเฟียด้วย
อ๋อโซเฟียด้วยเหรอ
ออนเนี่ย350
โซเฟียมาไหมกุ้งนะไม่มีไม่มีโซเฟียไม่มีโซเฟียไปนอนกับป้าเจียม
ก็เปลี่ยนกันสนใจกระดาษวาดรูป
ไอ้นี่ของใคร
ไม่ต้องจับเปลี่ยนเลยใช่ไหม
เอลลี่นะจ้า
โอ้ยได้กระทะไปให้แม่ทำกับข้าวเปล่าเนี่ยอลิสาน่ะ เอ็มมาดูอลิสาเปิดแล้ว
ได้ของหอยน้อลูกข่อย
โอ้โห
พี่ลิปา พี่ลิปาคงจะได้ของแพทริกเนาะ
เออมันก็คงอย่างนั้นแหละจ้าเหลือแค่สองคน
นี่เลยนะ
สอบหลายเตี๋ย ที่แรกเขาว่าเขาย่านแพทริกได้สีชมพูก็ย่าแม่กูเอาสีชมพูแล้วพอเด็กน้อยผู้หญิงหลายนะ น้ำหวานไปไหนวะ เสร็จแล้วใช่ไหม เอ็มมาได้อะไรลูกให้พี่ออยดูหน่อยพี่ออยจะกลับแล้ว แล้วอะไรไปเนี่ยเออแพทริกจะเปิดเหรอลูก ว้าวป้าคือใส่หน่อย แม่บอกให้ใส่1,000ทำไมน้าออนใส่แค่400อ่ะ โอ้แม่พูดแย่นะแย่น้าออนเล่นเฉยๆลูก ว้าย ไม่อันนี้เอาไปข้าวใส่เฟอร์คุดลูก อ่ะหนูไปใช้ขนมก็ได้200อย่าโอเคเฟอร์อ๋อถูกเส้นทัก แม่เอาไว้เฟอร์คุดลูกอันเนี้ย โอ้ย กูยูนเหรอมา แพทริกที่ถือใจอยู่แพทริกที่ถือไม่ ได้อะไรลูกนะเอถามมา ได้เงิน400บอกว่าให้น้าออนใส่1,000
ไม่ได้อะไรเอาโบไว้สิ เข็ม
เออ อีนี่รู้งานว่ะอีนี่รู้งานว่ะ
เอาไว้ต่อ
เออ
ที่สามารถ
มันไม่เสียมันไม่เสียได้
เอลของเอเลยว่าอะไรที่สามารถเนี่ยโบนี่
กุ้งพี่ว่าถูกใจอยู่อันนี้ของพี่ไอหวานไอถูกใจแพทริกอยู่ <laughs> ซื้อมันมีขนมหน่อยนึงนะเขาบอกนะ มีขนมอยู่นะ
ขอบคุณค่ะนาเอด้วยทุกคน
ขอบคุณค่ะยายเอ ขอบคุณค่ะยายเอ
ขอบคุณค่ะนาเอด้วยลูก ต้องเอาขนมมาแบ่งนาเอแล้วนี่
<laughs> ตัง ลองหมุนสิ
ใครอยากได้ก็ต้องขอแพทริกนะ ถ้าขอเยอะๆแพทริกก็จะเอาไปเข้าในรถแล้ว
ฮะต้องใส่เพลงเหรอ
ไม่ใช่หรอ
ใช่เหรอ
มันมีตัวอย่างไหมมีอะไรเขาเขียนไว้ไหม
อิ่มนะพอพรุ่งนี้น่าจะเอา
น้องกุ้งสาวลำปางมาช้ากว่าเขาพี่น้องมาแล้วก็ได้เวลาจับของขวัญจับของขวัญแล้วน้องกุ้งก็ทำอาหารอร่อยมาเยอะแยะจ้ะทำชีสเค้กอุสคาแกะมาแม่เอม่าก็เป็นคนตัดชิ้นใหญ่มากพี่น้องเอ้ย ตัดแบบหุ่นคนตัดหุ่นตัวเองนะเลยนะจ้ะแต่แซ่บบอ กุ้งชิ้นนี้พี่ให้หัวแกนะเนี่ยเขาจะได้ไม่ต้องลุกบ่อย น้องกุ้งก็ทำวุ้นกะทิมาด้วย หวานมันกรอบอร่อยกึดกึดพอดีเลยจ้ะ แล้วก็ทำซาซิมิมาด้วย แล้วก็ทำกุ้งมาด้วย ไปเลย
คนไปแฮดได้ยินบ่
แคทลูกเขยอยากทำอะไรอ่ะ ป้าน้ำหวานกินเองเหรอ
ใช่ค่ะช่วงนี้
ป้าขนาดกินชิ้นใหญ่ขนาดนี้ยังผอมน้ำหวานเอ๊ะเดี๋ยวทุกสินะเนาะ
อะไร
ป้าน้ำหวาน
กาแฟแม่มานะคะ ซื้อได้ไหมคะที่แม่มากาแฟแม่มา
เขาบอก
ดังแล้วก็ขายของ
เขาว่าเออดังแล้วขายเขาบอกกาแฟแม่เอม่าแม่เอม่าอ้วนขนาดกูไม่ซื้อหรอกให้ฟรีเอามาบอกให้ฟรีก็ไม่เอา กาแฟแม่เอม่าน่ะ
มีแล้วเหรอ
บ้า คนติดตามยังไม่ถึงหมื่นเลย
ขอบคุณให้ทำได้ยังทำแบรนด์หรือยัง
จะทำปลาร้าสับ
ปลาร้าเหรอปลาร้าน่าจะ
แต่ยังไม่ทำดูซิปลาร้าน่าจะเข้า อย่างอื่นไม่เข้ากับหน้าพี่อ่ะคิดดู ออนไปสิไปเสิร์ฟผู้น่ะ
เดี๋ยวทำให้
ไหนไหนบ่วงไปไหนออนเอามาเมื่อกี้อะใครแอบเอาช้อนเข้ากลับบ้านอีกแล้วโอ้ยออนตัวก็สร้างปิ่นแล้วตัวกระได
ใครรู้จักผีสิ้นเฮี้ยนด้วย มาเบิ่งด้วยนี่ กินเสร็จแล้วก็ขอเติมปาก เป็นพักๆด้วยจ้ะ นาน ตอนช่วงกินของหวานแม่เอมม่าก็โทรให้คุณสามากินของหวานของฟรีจ้ะเพิ่นกับมาอยู่โน่นอยู่ในห้องรับแขกโซนผู้ชายนน อันนี้ฟิลิปป่าฟิลิปป่าทำอะไรไม่รู้นี่แม่แอบมาแอบถ่ายหลาน
ออนตัวมากินซาซิมิจิ ยื้อนะยื้อนะ โตก็ว่ามานั่งนี่ใกล้เฮานี่มาบ่กินดอก
ไปละเยอะไปละ
เอา
เนี่ยน้องกุ้งก็ทำมาสามอย่างพี่น้องยำรวมมิตรนี่ก็แซ่บหลายทั้งของหวานพร้อม
ต้องใส่กล่องสวยอ่ะ ใส่ถุงอะไรใครเอาก็แบ่งเลยใส่กระปุกใส่นั่นกันเองเลย
เหมือนผัดไทยเนาะเอ๊เนาะ
ใครขาด
เออเหมือนผัดไทย
ก็ไป
ของพี่ออนได้แล้ว
ของพี่ก็เท่ากันกับพี่ออนแล้วเพราะว่าลูกพี่กินไม่เป็น
โทรศัพท์อยู่ไหนบ้านหนูกำลังหา
นี่ไงคนละ
บินเรา
พอไหมล่ะ
หนูอันนี้ของหนูก็ได้
ออนเราได้กระปุกยาวอ่ะเขาจะทิ้ง อันนี้ก็จะทิ้งแล้วใช่ไหมเอ๊ะ
เขาบอกเขาจะทิ้งอยู่
เออเออพอดีไม่ต้องคืนน้องกุ้งทำกับข้าวมาสามอย่าง ของหวานอีกสองอย่าง แถมใจดีเอาหน่อไม้ดองมาผัดใส่ไก่หรือผัดเอียนเลยพี่น้อง เออแม่มายังไม่ได้ชิมเลยเนี่ยมาผัดให้แล้วก็มาแจกทุกคนเลยจ้ะ เนี่ย สวยแล้วยังใจดีนะน้องกุ้งสาวลำปาง อันนี้สาวเอจ้าน้องเอคนงามสาวระยองนี่จ้า เป็นคน แบ่งให้ว่าใครจะเอาเท่าไหร่อะไรยังไงนะจ้า
ข้าวมาเอา
อย่ามาใกล้กล้องพี่ตกใจหมด
มีผัวเจ๊อ่ะนี่ก็ได้มาเอาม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 าเอาอ่ะ มาเอาโหลดถึงหัว
ที่จับของขวัญกันก็เกี่ยวกับคริสต์มาสด้วยจ้ะให้เด็กน้อยจับกันก่อนคริสต์มาสก็เหมือนคล้ายๆวันคริสต์มาสนะจ๊ะอันนี้โซนผู้ชายจ้ะทีนี้แม่เอมม่าก็จะกลับบ้านเราด้วยจ้าคลิปนี้กับพ่อจะมีอะไรใจพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจหลายๆด้วยจ้ะสวัสดีจ้า bye bye เด็กมันก็ยังไม่อยากกลับหรอกเอมม่าบอกว่ายังไม่อยากกลับเดี๋ยวให้น้ากุ้งไปส่งทีหลังได้ไหมเพราะน้องกุ้งมาช้าเนาะแล้วก็กลับทีหลังแม่เอมม่าว่าไม่ได้ต้องกลับพร้อมกัน ก็เลยกลับด้วยกันแบบหน้าหงอยๆจ้ะ bye bye อีกรอบ